วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังแถลงข่าวร่วมกับ แปด พรรคถึงประเด็นที่บอกว่าหากมีการเสียสละก็พอไปต่อได้เด็กหนุ่มต้องเสียสละลงจากเรือก่อนซึ่งหมายความว่าให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมหรือว่าอะไรก็ไปคิดเอาใครควรจะเสียสละเพราะตนเสียสละเพื่อไทยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรตนเสียงเดียวก็ขอให้เพื่อไทยดำเนินการดีกว่าอย่าถามอะไรมากเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งก็ต้องเสียสละหรือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าคุณไปดูเลือกตั้งครั้งที่แล้วใครได้คะแนนมากที่สุดพรรคเพื่อไทยไม่ใช่หรือครับแต่พรรคพลังประชารัฐก็ยังชิงจัดตั้งรัฐบาลเลยคราวนี้พรรคก้าวไกลได้ที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยได้ที่สองเพื่อไทยเขายังไม่แย่งพรรคก้าวไกลจัดเลยเพราะฉะนั้นต้องเห็นใจพรรคเพื่อไทยด้วยเมื่อเขามีโอกาสต้องช่วยเขานะเมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าจะไม่ทำให้หลักการบิดเบี้ยวหรือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ย้อนถามว่าคุณต้องการอะไรต้องการบริหารประเทศใช่หรือไม่ครั้งที่แล้วคุณประยุทธ์อยากเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังยกกระทรวงสำคัญให้ภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์เลยเมื่อผู้สื่อข่าวถามอีกว่าพรรคก้าวไกลต้องไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยใช่หรือไม่ถึงจะอยู่ร่วมแปดพรรคได้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าแค่บอกไม่แตะมันก็ไม่ได้เพราะมันติดตราตรึงใจไปแล้วมันไปไม่ได้หรอกผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำว่าแสดงว่าแนวทางที่จะออกมาเป็นแนวทางที่สามใช่หรือไม่คือไม่มีพรรคก้าวไกลพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าไม่ใช่ไม่มีมีแต่ไม่ต้องไปโชว์ผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำว่ามีแต่ไม่ต้องไปโชว์คือยังไงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าระดับผู้สื่อข่าวไม่ต้องบอกก็คิดเองได้